เฮ็ดหยังจ๊ะ
กะหรี่ปั๊บ
อันนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำแป้งข้างนอก
แป้งชั้นนอกใช่ไหมจะเอาม้วนม้วนลงไป อยากกินก็ต้องช่วยกันเฮ็ด อืมอันนี้เฮ็ดหยังอีกนิดน้อยน้อยๆนี่
อันนี้แป้งข้างในจ้ะ
แป้งชั้นในใช่ไหม มีทั้งข้างนอกทั้งในยากเนาะซื่อสิได้กิน อืมห่อแล้วบ่บาดเนี่ย
สิเริ่มห่อแล้วบาดนี้
ใส่ห่อเบิ่งดูห่อจั่งใดห่อ
อืมแป้งมันแห้งนิดหน่อย
อืม
อืมพับไปข้างหลัง
ใส่เบิ่งดูบาดนี้
บ่สวยคือของแม่ดอกแต่ก็พอได้อยู่
ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่ง
นี่เด้
เอายกขึ้นมาให้แม่เบิ่ง โอ้ย อ้าวเฮ็ดงามอยู่ใส่วางลงดูวางลงดูวางลงดู
แป้งมันแห้งมันเลยมีช่วงที่หลุดออกนิดนึง
เออ งามตัวล่ะ ไข่อยู่เด้เนี่ยมาไปห่อกันต่อบาดนี้สิได้ทอด
เฮ็ดต่อบาดนี้ สิได้กินไวไว
เอาวางไว้ สิได้กินไวๆเออเนี่ยอยากก็ต้องซอยกันเฮ็ดลูก อีหล่าคือเริ่มจากทางนี้
มันดีกว่ากับมือเนาะมันได้ กว่า
<laughs> แม่เริ่ม แม่เริ่มอีกทางหนึ่งอีหล่าเริ่มอีกทางหนึ่ง
แม่น
โอ้นั่งเฮ็ดคักติบาดนี้
แม่น
ปวดขาติยืนปวดขาติคือได้นั่งเฮ็ด
มันสิได้ยืนนาน
มันสิได้นานใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งอันนี้ โอ้ นี่งามเว้ย
โอ้โอ้ เฮ็ดอันอื่นก็
อ่า
คุบออกอยู่
<laughs>
โอ้ยซั่วสิแล้ว
เมื่อยบ่
เมื่อย
วันนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้มาทอดเนาะล่ะเนาะ
ทอดแต่ต้องให้แม่ทอดหนูย้านน้ำมัน
อืม เดี๋ยวแม่ทอดเอง โอเค
จ้ะ
หาอิหยัง ฮ้อนเด้ ฮ้อน ฮ้อนบ่ใส่เบิ่งใส่ข้างในดู โอ้แซ่บบ่เฮ็ดกินเอง
ค่ะ
แซ่บกับแม่ก็ว่าฮ้อนทอดหัวก็แล้วลูก ย้านบ่ได้กินใส่เบิ่งใส่เบิ่งอันเจ้าของจีบน่ะสวยบ่ อืมไหนดูลายสิ ดูลายก้นหอยสิสวยไหม เขาเบิ่งลายแตกดีแท้ เฮียอืม พี่
ควันออก
อีหล่าเป็นคนปั้นเด้อนี่มันน่ะโอ้ยร้อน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 
ควันออก
ใช่ควันออกเอามันร้อนอยู่ก็กิน อ่าหนีไกลๆจากน้ำมันนะลูกแม่ย้านกระทะดัด
บ่อยากให้มันขูดใส่พื้นแม่สิด่าอีก
โอ้ยครูกับเมียนเองตัวเนาะย่าแม่ได้ อืม
แถบ
แทบ <laughs> ร้อนก็กิน อืม